สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้มาแนะนำเมนูหมูป่าครับ มื้อนี้ได้เป็นหมูป่ามาครับนี่ ขนสามเส้นนะครับเนาะ หมูป่าไม่ใช่หมูป่าเทียมนะครับ บ่แม่นหมูบ้านทำเลียนแบบเด้ มื้อนี้เฮาสิมาในเมนูผัดกะเพราหมูป่าครับผม นะ ผัดกันเลยครับ 1 กิโล เต็มๆ มาครับ ลงผัดเลย ใส่กระเทียมนี่ก่อน ผัดกระเทียมให้ส่งสีหอมแล้วกันครับ พอได้กลิ่นหอมขึ้นมา ตามด้วยพริกสดตำครับ พริกแดงที่ตำไว้ครับ ผัดให้หอมเลย เอา ตัวนี้หอมแล้ว ใส่พริกแห้งครับที่ตำไว้กับลูกโดดครับผม ใส่ลงไปพร้อมกันเลย <coughs> โอ้ กำลังสิว่าผัดให้จาม บ่ทันได้ว่าจะจามก่อนละ โอ้ กลิ่นทรงพลังครับ สุดยอดเลยครับ อยู่หน้าเตาหน้ากล้องจังหวะนี้ ทีเด็ดครับ เนาะ หอมดีแล้ว กลายเป็นของเจียวส่วนเป็นแนวแล้วครับ หมูลงไปเลย ไปเลย ผัดเลยครับ ผัดให้สุกเลยครับ อย่าฟ้าวเติมน้ำได้ อดเอาครับ ผัดแล้วกัน มีไอมีจามอยู่แล้วจังหวะนี้ โอ้ หลายหลาย ซิดบ่ขึ้นเลยจังหวะนี้ เอา หมูกำกามแล้ว เติมน้ำได้ครับทีนี้ ใส่น้ำเลย นะฮะ ใส่น้ำหลายแน่จังเลยครับ แล้วเราผัดจนน้ำงวดเลยครับ เพื่อให้หนังหมูป่ามันอ่อนโตนะครับเนาะ คันหนังบ่แข็งก็สิพอได้ บ่ต้องใส่น้ำหลายปานนี้ก็ได้ครับ แต่ว่านี่มื้อนี้รู้สึกว่าหนังมันแข็งขนาดเลย ใส่น้ำเติบหนึ่งแน่หน่อย ปรุงรสเลย ซอสหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส ผงปรุงรส ผงชูรส ใส่น้ำตาลตัดรสนิดหน่อยครับ ใส่ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันนิดนึง เสร็จแล้วก็โคเล โคเล รอให้น้ำงวดเลยนะครับเด้อ นี่ครับ บุบบับ บุบบับ บุบบับเลยเนี่ย เฮ็ดได้หลายแนวครับ หมูป่า เฮ็ดลาบก็ได้ เฮ็ดผัดกะเพรา เฮ็ดผัดฉ่า ผัดเผ็ด แกงเผ็ด ได้หลายแนวครับ ถ้าลาบนี่แฮงแซ่บเลยครับนี่ บางสูตรก็เอาหนังไปต้มซะก่อนนะครับเนาะ แต่ว่าคันสูตรบ่าวบอยนี่ย่างเลยครับ ย่างแบบน้ำตกครับผม ส่วนเครื่องในก็ต้ม แล้วก็เอามาซอยใส่ลาบเลย เครื่องใน ใส่เครื่องในหลายครับ แซ่บ ลาบหมูป่า ซุมไส้ ซุมตับ ซุมกระเพาะนี่ ไฟลุกไฟท่วม เอา งวดได้การแล้ว ใส่ผักครับ กะเพราของเรา กะเพราหิน ใบน้อยนี่ ทีเด็ดเลย ลงไป ใส่เป็นงาเลย โอ้ หอมดีครับ กะเพราแบบนี้ เอาหมอกมันไว้ก่อน ให้มันออกรสหลายๆ ออกกลิ่นแฮงๆ โอ้ นี่ครับ ทั้งนอกกะจาม ทั้งในกะจามครับ จังหวะนี้ อ๋อ ได้การ คุณนะ ทีเด็ดครับ ราดข้าวเลย จัดหนักจัดเต็ม คัก สุดยอด อ่ะ ไปครับ ส่งต่อให้บ่าวก๊อฟจัดการ
ซิมก่อนนะฮะ โอ้ แซ่บคัก คำอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ย อ้าว
ทำลืมโป
ลูกโดดกับพ้องกันมาเลย จื่อบ่ เป่าพอเป็นพิธีพี่น้องเอ้ย บ่ฮอดหรอก ทายเสือ มันหยาบแต่หนังเด้ แต่เนื้อพออยู่ กรึบๆ โอ้ ได้การคัก ครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบอีกชนิดหนึ่งที่ทางร้านเฮาก็มีคือกัน แล้วแต่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชิม สิสั่งเชฟบอยรังสรรค์ครับผม เฮ็ดได้หมด ว่าแต่สั่งมันเถาะ นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปจากเพียงนี้ครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ